แฮงคัก ตกแฮงอะดีอะหรอพี่น้อง ตาเลือดตาหยังของเพิ่นนั่นล่ะเนาะ แต่ว่าทางตากะ อ๋อ ตัวอีสังอันนี้เขาเอิ้นอีหยังเตะ กราบทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ กะพ้อกับแม่น้องโชคคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ กะพ้อกันกะตอนสายฝนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนั้นแม่น้องโชคกะอยู่บ้าน ฟ้าฝนมาแฮงกันพี่เนาะ แต่ว่าแม่น้องโชคกะจะลงหว่านกล้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเนื่องจากว่าอันกล้าของแม่น้องโชคน่ะมันออกบ่หลายนะ เพราะว่าย่านกล้าบ่พอนาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางอ้ายลาวก็คาดนาไว้ให้เนาะ โอเค แต่ว่าส่วนอาการของตากะเริ่มจะไคแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าหลังจากมาพาแต่เพิ่นไปเที่ยวมาเมื่อวานนี่เนาะ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นพี่น้องเอ้ย กะอีกอย่างก็ลูกเต้ามาหลายคนกะเพิ่นก็น่าสิดีใจเนาะ แล้วกะตื้นตันใจนั่นแหละ โอเค แต่ว่าส่วนพ่อน้องโชคกะโทรมาอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นกะจะได้จับไก่แล้วล่ะเนาะ โอเค แต่ว่าก่อนไปแม่น้องโชคกะกราบขอบพระคุณเนาะ FC ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องโชค มากดไลค์กดแชร์ตลอดมา ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเนาะ ตกแฮงอะดีอะหรอพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบางเจ้าเขาเจ้าก็ลำก่อนเลยนะ ลำนาก็เลย แต่ว่ายังแต่แม่น้องโชคนะ บ่ทันได้ลำนาแม่น้องโชคนะ เพราะว่ากล้ากำลังยาวพี่น้องเอ้ย อีกอย่างก็สิได้ตกใหม่อีกเลย เพราะว่ากล้ามันบ่พอนะ มันออกบ่หลาย ก็แม่น้องโชคเว้าไปเนาะ ฟ้า เสียงฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้กะฝนกำลังตกพี่น้องเอ้ย ปาโตบ่แน่ เม็นมาแข่งๆเลย ฝนก็หลาย โอ้โห แต่ว่าฝนเซาตกนี่กะสิหว่านกล้าอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากล้าแม่น้องโชคมันออกบ่หลายนะ มันจะบ่พอ เพราะว่าทางอ้ายแม่น้องโชคลาวคาดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ มันจั่งสิได้หว่าน ฟ้า ฝนตกแฮงอะดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ โอ้ ปาโต นี่ เดี๋ยวแม่น้องโชคสิมาให้เบิ่งกล้าเนาะ ตอนนี้ก็กั้งคันฮ่มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ กล้าแม่น้องโชคก็เขียวงามอยู่ เพราะแต่ว่ามันออกบ่ค่อยหลายอะนะ เพราะว่าเฮาย่านมันบ่พอนาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวฝนเซาเอื้อนแม่น้องโชคก็สิได้อันนั้นหว่านกล้าอีกนะ โอ้ ลมแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฝนก็ห่วยแน่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวแม่น้องโชคก็สิไปเป่งน้ำตะกร้าก่อน ตกกองตกน้ำอะดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝน ป้าน้ำเต็มตะกร้าเลยพี่น้องเอ้ยสิว่านได้ไรต้องเป้งออกให้มืดกดได้เฮาจังว่านได้นะเพราะว่าข้าวปูเฮาก็แช่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ ฝนก็ดี ป้าโตพี่น้องเอ้ย สายฝน โอ้ว่าเฮือนแม่น้องโซก็จะอยู่ผู้เนาะอยู่แคมป์ป่าพี่น้องเอ้ยอยู่คนเดียวแบบอยู่แบบสำบายนะแบบห้องบ่ต้องรบกวนกับคนอื่นจังซี่นะอยู่แคมป์ป่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เฮาก็เลี้ยงสำบายโอ้น้องโซกับน้องกีบกระดินน้ำกันอยู่เนาะ แต่ว่าส่วนบริเวณก็สิเป็นโคกพี่น้องเอ้ยเนาะทางหลังเฮือนแม่น้องโซกไปนะก็สิเป็นโคก เป็นโคกแต่ว่าทางนี้ก็สิเป็นพังทงนาฮะ เรียกแม่โซกเป่งน้ำตะกะก่อน ยามละลูฝนยามให้ยามนาก็สิแนวนี้เลยพี่น้องเอ้ยบ้านแม่น้องโซกนี่ หลังจากแม่น้องโซกเป่งปลาแม่น้องโซกก็จะเมื่อนะตาบนเอื้อนก็คักแล้วเฮาก็จักสิได้บ้าน แต่ว่าตัวนี้ก็สิเป็นงัวเนาะงัวทั้งตาเพิ่นพี่น้องเอ้ย อยู่ในคอกนะกระทั่งได้สองตัวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแม่ม่านตัวหนึงนะ สวนแต่ว่าสวนตัวนี้เป็นสวนคอกงัว งัวก็สองตัว แต่ว่าทั้งแม่ม่านเนาะแต่ว่าตัวแล้วก็ตัวเทิกพี่น้องเอ้ยเนาะออกวางปีกายนะ จะตัวใหญ่ สวนตัวนี้ก็สิเป็นสวนผักสวนผักง่ายเพิ่นผักบัวพี่น้องเอ้ยเนาะ มีผักบัวมีผักเครื่อง หอมที่เฮาไว้กิน ในชีวิตประจำวันนั่นแหละเนาะ นี่ ผักบัวละพาตัวนี้นะ งามมาดีผักบัวละพาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าส่วนตัวนี้เป็นน้ำผักบัว น้ำผักบัวง่ายเพิ่น ป๋าเสียงฟ้าห้องพี่น้องเอ้ย โอเคเดี๋ยวฝนเศร้าตกบ่ได้แม่น้องโซก็สิได้บ้านกานะแต่บ่ฮู้ว่าสิได้บ้านบ่ได้บ่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าคันถามว่าตกแห้งจังซี่ก็อาจสิบ่ได้บ้านก็ได้เพราะว่าเฮาจะบ้านช่วงฝนบ่ได้เด้เพราะว่าเวลาเฮาบ้านเม็ดข้าวเฮาลงไปนะมันก็จะเฮ็ดให้เม็ดข้าวเฮาโฮมน้ำพี่น้องเอ้ยไหลไปน้ำโฮมกันจังซี่มันจะออกแล้วมันก็จะบ่งามนะมันจะอยู่เป็นก้อนมันจะบ่งาม เนาะเดี๋ยวพังเบิ่งถ้าว่าฝนเศร้าตกกะแม่น้องโซ่ก็สิได้บ้านกานะเดี๋ยวพังเบิ่งคันมาบ่ได้ฝนบ่เศร้าก็จำเป็นบ่ได้บ้านเด้พี่น้องเอ้ย ป้าตอนนี้ฝนเอื้อนเนี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่น้องกีบกับน้องโซ่ สำบายดีน้องกีบสำบายดีเด้ว สำบายดีปะลูก สำบายดีบุญน้องซีบก็น้องโซ่พี่น้องเอ้ย โอ้น้องโซ่เรียนน้ำ เพิ่นม่วนโอ้ยเพิ่นม่วนเลยนะน้องกีบตอนนี้ก็อากาศใกล้สิค่ำๆเติบเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า กาก็คือสิบ่ได้บ้านเนี่ยพี่น้องเพราะว่ามันน้ำยังหลายนะแต่ว่าเดี๋ยวแม่น้องโซ่สิไปยามเมืองต้นเพราะว่าย่านเครือปลาลงถือกะโล นี่เอื้อนเนี่ยพี่น้องเอ้ยโอ้ทำไมน้องพี่แล้วก็หนึ่งอันเรา เป่าไฟอยู่ฟูๆแล้วว่าเราสิเฮ็ดหยังกินนะ
ครับ สิลาบเป็ด
สิลาบเป็ดบ่แรงพี่น้องเอ้ยลาบเป็ดซุ่มแซวกันเนาะเอ้ยน้องมาบักหลายลาบเป็ดพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดลาบเป็ดแต่ว่าเดี๋ยวแม่น้องโซ่ก็สิไปเบิ่ง ตอนก่อนเนาะให้แม่น้องกิ๊บเพิ่นเฮ็ดท่าหนึ่งเขาหนึ่งน้ำลังไฟเพิ่นเพิ่นละ โอ้ บรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องเอ้ยบ้านแม่น้องโซ่ เสียงเขียนในห้องแก๊กกาดแก๊กกาดแก๊กกาด กูล่ะ ทางน้องกิ๊กกับน้องโซ่กับกันเด่นปลาตัว น้องโซ่สำบายดีหรือยังลูก น้องโซ่ บ่มีใครสนใจเลยพี่น้องเอ้ยเด่นอย่างเดียวนะ โอ้ ปลาตัวเสียงเกียดห้องแก๊ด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 อยู่โอ้น้ำสู้กะไม่ต้องสู้ ปลา ตัว ตะกา บ้านบ่ไรพี่น้องเอ้ยน้ำยังหลายอดีนี่ เสียงฟ้าห้องครึมๆอยู่ มาตั้งพี่กินหอดตั้งนั้นมาตั้งนั้นกินหอดตั้งพี่แม่น้องโซ่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาก็เป็นห่วงไก่กินหอดไก่แม่น้องโซ่นะ บัดพ่อมาหอดบ้านก็เป็นห่วงไก่บัดพ่อไปหาไก่ก็กินหอดบ้าน ว้าตะกร้าแม่น้องโซ่ตานี่นะน้ำจะท่วม ฝนตกแห้งคักพี่น้อง สิมานอยู่บ่อยากเนาะเพราะว่ามันบ่แม่นยามที่ว่าต้นนะพี่น้องเพราะว่าเฮาเทื่อป่าลงเดี๋ยวไปลองยามเบิ่ง เกือได้ กะคู่เตรียมมาพร้อมพี่น้องเอ้ย <gasps> บ่ฮู้ว่าสิได้บ่หรือบ่เนาะ กังกันจ้องฝนอยากตกยิบยับยิบยับอยู่ น้ำแห้งหลาย ต้นคันไฮ่คันนาน้ำก็ดิ นี่ตอนก็ฮอดได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิถืกอยู่บ่เนาะ พอได้อยู่บ่ ปาด น้ำแห้งคัก ว้าย อู้ มีแต่ขี้เหยื่อพี่น้องเอ้ย บ่มีปลา น้ำแห้งคัก หลังจากยามตอนแล้วแม่น้องโชคก็สิย่างเมือก่อน เพราะว่าอันฟ้าวมาหาอยู่เฮ็ดกินซอยแม่น้องกิฟเพิ่นนะ ซอยแม่สิวิไลเพิ่น แม่สิวิไลเพิ่นกะ ทั้งน้องไฟเพิ่นอยากสอแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอาจสิเป็นวันพระก็แม่นเนาะ เพราะว่าเด็กน้อยส่วนมากคนสิมักสอวันพระนะ โอ้ เสียงเขียดฮ้องแก๊ดกัดแก๊ดกัดพี่น้องเอ้ย ฟ้าก็ฮ้องอยู่ครึมๆ ทั้งน้องโซกับน้องกิฟก็คือสิขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ทั้งแม่น้องกิฟเรานุ่งเครื่องด้วยอิหยังให้ พากันดินน้ำนะ เดี๋ยวใส่ข้าวซอยแม่น้องกิฟเพิ่นก่อน เพราะว่าแม่น้องกิฟเพิ่นคั่วเป็ดนะ หากะลามบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ใส่จองเอา นี่เป็ดกับแม่น้องกิฟเพิ่นทำการเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิให้อ้ายแม่น้องโชคเราคั่วให้เพิ่นเฮ็ดนะ ทางตาเราก็อยากเขาเลยนะ แต่ว่าเมนูอ้ายแม่น้องโชคสิเฮ็ดมื้อนี้ก็สิเฮ็ดต้มพี่น้องเอ้ย แล้วก็อิหยังก็เพิ่นว่า ตาเลือดตาหยังของเพิ่นนั่นล่ะเนาะ แต่ว่าทางตาก็สิปิ้งส่วนเครื่องในให้เพิ่นน่ะนะ ตอนนี้ก็อายมาสุกเราพักเรียบร้อยแล้วเอ้ยเนาะนี่ ตัวเองสิเป็นจะพวกเครื่องที่เราสิเฮ็ดนะ เฮ็ดเครื่องกินเนาะเอ้ยเนาะ สิเฮ็ดแต่ว่าน้ำต้มเขาก็ข้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหมอพุดก็ข้างเขาก็ลงใส่ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเฮ็ดมันนี่สิเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเนาะสีมืออายแม่น้องโศกเพิ่น ต้มก็คือสิสุกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้กินข้าวแล้วทางอายแม่น้องโศกเราก็เฮ็ด
ใครเนี่ย
เนี่ย แก ต้องเหมือนข่าวจะตาย
อย่าไปใช้นะ ย่าน
กินข้าว
มามามาแม่
อร่อยจัง
บอกมากว่ามัน
นึกออกกันไป
กูฝืนแน่เลย กูเป๊ะ
ก็ออกไปเอายังลูก ฮะ
ไปเหี่ยวแล้ว
ก็ไหม
ได้ได้แล้วทางไหน ได้ได้เนี่ย อ่ะตอนนี้กาแม่น้องโซ่ก็ได้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วกะคลิปนี้สิได้ขอปิดไว้ก่อนเพียงส่ำนี้เนาะเพียงเนาะคลิปหน้าเฮาจังพ้อกันใหม่แต่ว่าผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากไว้ส่องของแม่น้องโซ่ในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อให้แม่น้องโซ่ก็ได้มีกำลังใจในการในคลิปต่อไปแต่ว่าผู้ใดว่าอยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยว่ากดติดตามฝากไปส่องของแม่น้องโซ่ในเด้อพี่น้องเด้อ